ครับผมยังโยเตกิจกรรมเฉลิมพระเกียรตินะครับแต่ก็ยังโยเตภูเก็ตด้วยนะ
ค่ะ
จังหวัดภูเก็ตก็เตรียมความพร้อมในการจัดกิจกรรมเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อแสดงความจงรักภักดีและก็เฉลิมพระเกียรติครับ ที่ห้องประชุมเจ้าฟ้าชั้นห้าศาลากลางจังหวัดภูเก็ตอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนายโสพลสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตก็เป็นประธานการประชุมการเตรียมความพร้อมในการจัดกิจกรรมเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยสืบเนื่องจากกระทรวงมหาดไทยจัดโครงการเดินเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
ค่ะ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งก็จะมีการเดินวิ่งปั่นนะคะธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติจากจังหวัดต่างๆมายังกระทรวงมหาดไทย ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมครั้งสำคัญค่ะที่ประชาชนจะได้ร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รวมกันเผยแพร่พระเกียรติคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้เป็นไปอย่างกว้างขวาง อีกทั้งยังส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนหันมาดูแลสุขภาพค่ะ เพื่อทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยการออกกำลังกายนั่นเองค่ะ
กิจกรรมนี้ก็ไม่ได้ทำกันจังหวัดเดียวนะก็ส่งต่อกันนะครับโดยทางภูเก็ตก็จะจัดขบวนรอรับธงตราสัญลักษณ์จากจังหวัดกระบี่นะครับโดยเป็นการส่งมอบทางเรือที่ท่าเทียบเรือในจังหวัดภูเก็ต
ค่ะ
วันเสาร์ที่แปดมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากนั้นก็จะส่งต่อไปยังจังหวัดพังงาระนองชุมพรประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีสมุทรสงครามและก็สมุทรสาครนะครับกาข้อเชิญชวนพี่น้องประชาชนได้เข้าร่วมกิจกรรมเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติที่จะจัดขึ้นระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และก็สามารถติดตามรายละเอียดกิจกรรมนี้นะ
ค่ะ
ผ่านสื่อประชาสัมพันธ์ของแต่ละจังหวัดอำเภอและก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศได้เลยนะครับ
อ่าอันนี้เขาก็เตรียมจัดงานกันแล้วนะ ใครที่สนใจอีข่าวรวมก็ต้องเตรียมเหมือนกันเตรียมร่างกายให้พร้อมอ่าฟิตฟิตเข้าไว้ในช่วงนี้นะ
อืม ครับ อืม ครับผมแล้วก็ยังได้บอกว่าตอนที่เราบอกไปนะพอภูเก็ตรับถึงใครที่ฟังเราอยู่และเราอยู่ที่พังงาและน้องชุมพรกันไปร่วมกิจกรรมกันได้นะครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ